การท่องเที่ยวทางทะเลจังหวัดตรังคึกคักต่อเนื่องสร้างรายได้จากค่าธรรมเนียมเข้าเที่ยวชมเขตอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมในเดือนธันวาคมเกือบ2 ล้านบาท
นายแสงสุรีซองทองหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าใหม่จังหวัดตรังเปิดเผยว่าบรรยากาศการท่องเที่ยวทางทะเลในเขตอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าใหม่จังหวัดตรังยังคงคึกคักต่อเนื่องซึ่งทางอุทยานได้มีการวางแผนในการจัดระเบียบเรือหรือการจราจรบริเวณหน้าถ้ำมรกตวางทุ่นกำหนดจุดจอดเรือแยกประเภทระหว่างเรือทัวร์ขนาดใหญ่และเรือหางยาวขนาดเล็กเพื่อความคล่องตัวและปลอดภัยของนักท่องเที่ยวที่อาจเกิดอันตรายจากใบพัดเรือขณะลอยตัวในน้ำในขณะที่การจัดเก็บค่าธรรมเนียมเข้าอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมยังคงเป็นแบบตั๋วฉีกซึ่งมี2จุดคือที่ท่าเรือปากเมงและที่เกาะกระดานโดยได้มีการปรับแผนการจัดเก็บโดยเฉพาะบริเวณหน้าถ้ำมรกตที่เรือนักท่องเที่ยวต่างชาติจำนวนมากจะพานักท่องเที่ยวมาแวะเข้าถ้ำโดยไม่ได้แวะจ่ายค่าธรรมเนียมที่เกาะกระดานซึ่งจากการปรับปรุงวิธีการจัดเก็บที่รัดกุมมากขึ้นทั้งบนบกและในทะเลโดยมีกำลังชุดสายตรวจส่วนกลางประจำอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมคอยสนับสนุนและสับเปลี่ยนกำลังการจัดเก็บทำให้รายได้ค่าธรรมเนียมเข้าเที่ยวชมเขตอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมในเดือนธันวาคม 2566 ที่ผ่านมาพุ่งเกือบ 2 ล้านบาทยยศพร อัคไกรศรี สวท.ตรังรายงาน